มาถึงเรื่อง exercise นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเอาน้ำมาเล่นกับน้ำแล้วสีมาผสมกันด้วยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเทคนิค wet on wet นะคะ แต่ก็จะมีใส่เป็น dry มั่งก็ได้เพื่อ test นะคะ แต่เน้นเป็น wet on wet ก่อนละกัน exercise ที่1นะคะ ที่เราเรียนไปแล้วคือระบายเรียบใช่ไหมแล้วก็ระบายแบบ flat wash color wash นะคะ คราวนี้ลองเอาสีต่างๆ มาไล่ดูนะคะ โดยที่เราจะเรียนรู้เรื่องว่าถ้าเอาสีนี้มา blend กับสีนี้แล้วเนี่ย เช่นสีนี้กับสีนี้ หรือสีข้ามไปเลย ตรงข้ามหรือว่าสี ที่มันดูแล้วไม่น่าจะเข้ากัน ให้เอฟเฟกผลเป็นยังไงบ้าง น้ำหนักเนื้อสีแล้วก็ปริมาณน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองไล่สีกันก่อนนะคะ ไม่อยากให้ล้างพู่กันเยอะเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะไม่ทันสำคัญคือเรื่องน้ำเนี่ยมันจะต้องต่อกัน เราจะได้ดูว่า แต่ละสี มันถูก blend เข้ากันแล้วเนี่ย มันเกิดสีอะไรใหม่บ้างนะคะ ลองทำเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ เป็นแท่งๆ เอาเหลืองกับแดงมาต่อกันดูซิ ลองเอาส้มมาต่อกับเหลืองนะคะ เฉดสีที่มันไม่ได้ ต่อกันเลย ไม่ได้เกี่ยวกันเลย เราลองตรงข้ามไปเรื่อยๆ อันนี้ม่วงแล้วนะ ไล่คือทุกเฉดสีที่เรามีอยู่เลยนะ อันนี้คือไล่ตามกล่องก่อนนะคะ มาถึงกลุ่มสีฟ้าละ คราวนี้ฟ้ามาเจอแดงเป็นยังไงบ้าง ฟ้าเรามีหลายเฉดมากๆเลย ลองไล่ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้มาถึงสีเขียวละ เขียวมาเจอม่วงนะคะ เขียวก็มีหลายเฉดนี่เขียวอ่อน olive green เขียวตัวนี้มาเจอกับมันยังนองอยู่เนาะ มันเจอเขียวบ้าง ลองเป็นน้ำตาลบ้างละ Yellow oak นะคะ แล้วก็น้ำตาลอีกเฉดหนึ่ง โดยที่ไม่ต้องสนใจค่ะว่าผลจะเป็นยังไงตอนนี้นะคะ อย่าเพิ่งสนใจตอนนี้ ถ้ามันยังนองอยู่เราก็มาซับนิดนึงก็ได้ ซับดูดออกไป มันนองเกินไปเดี๋ยวคราวนี้สีมัน blend เข้าหากันเยอะจะไม่เห็นเอฟเฟกต์นะคะ จริงๆจะให้ดีเนี่ยคือต้องทำ1บวก2 2บวก3 1บวก2 1บวก3 1บวก4ไปเรื่อยๆ เพื่อ test ดูว่าสีนี้ผสมกับสีนี้ได้ผลยังไงบ้างก็จะดีนะคะทำเป็นฉาร์ตเลย มันก็จะเยอะมากนิดนึง ตรงนี้เรามาดูคร่าวๆก่อนนะคะ มันจะมีสีที่มัน blend เข้าเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ฉาดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวลองฉาดต่อไปลองแบบข้ามไปเยอะๆเลย เช่นเราเริ่มจากเหลืองก่อน เหลืองแล้วไปแดง เอาไปชมพูเลย ชนกันตรงนี้ แล้วคราวนี้ลองไปม่วงเลย ไปฟ้าดู ฟ้าไปตรงนี้บ้าง ฟ้าเจอเหลืองเกิดอะไรขึ้นนะคะ ลองเป็นน้ำเงินเจอม่วงบ้าง ฟ้าอ่อนมาเจอกับแดงเป็นยังไงบ้าง เขียวมาเจอม่วงเป็นยังไงนะคะ เห็นแล้วคิดถึงมังคุดเนาะ คราวนี้เขียว olive green ติดกับเขียวด้วยกันแล้วมาเจอน้ำเงินนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง น้ำตาล ต่อดูซิ น้ำตาลมาต่อล่างดูบ้าง คราวนี้ลองกลับมาเป็นสีส้มบ้างสิ ส้มกับน้ำเงินเป็นยังไงกับฟ้ากับเขียวน้ำตาลเนี่ย เห็นไหมว่าส้มกับน้ำตาลเนี่ยเข้ากันสวยเชียวนะคะ ลองเป็น yellow oak บ้าง yellow oak กับเขียวนะคะ เดี๋ยวลองกลับมาที่สีเหลืองบ้างดูสิ สีเหลืองมาเจอสีน้ำตาลจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วลองทิ้งไว้ดู พอมันแห้งเนี่ย เราจะได้ทราบนะคะว่าแต่ละสีมันพุ่งแค่ไหน อย่างเช่นสีเหลืองกับสีเหลืองเข้มแล้วก็มาสีส้มเนี่ย มัน blend เข้ากันสวย เกิดมิติที่ดีนะคะ แล้วมันก็เข้ากันได้ดีกับสีแดงสีชมพู แล้วก็รวมถึงอาจจะเป็นสีเขียวเนี่ย ผสมกับเข้ากับสีแดงแล้วเนี่ย มันเป็นสีคู่ตรงข้ามที่ตัดกันมาก แต่ว่ามันมีธรรมชาตินะคะ เห็นหลายอันเลยอย่างเขียวกับม่วงเนี่ยก็นึกถึงเขียวม่วงน้ำตาล คิดถึงอะไร คิดถึงมังคุด แดงกับเขียว คิดถึงอะไรได้บ้างคะ สตรอเบอรี่เนาะ แล้วก็ตัวเขียวกับฟ้าล่ะ ก็ต้นไม้กับท้องฟ้าเป็นต้นนะคะ สีพวกนี้เราสามารถ blend ให้เข้าหากันแล้วก็ศึกษาดูว่ามันเกิดสีใหม่เฉดยังไงบ้าง เวลาเราใช้ในการเบรกสีหรือว่าสร้างมิติภาพ สร้างความแตกเพื่อสร้างความแปลกใหม่ของภาพ สร้างบรรยากาศ สร้างให้ภาพมันดูมีอะไรที่น่าสนใจขึ้นนะคะ คราวนี้อีกวิธีหนึ่งที่ทำคือต้องรอนิดนึงนะ เหลืองนะคะ ลองตัดเป็นเส้นๆ ลองวาดเส้นดูสีนี้สัก2เส้น คราวนี้สีชมพูสัก2เส้นนะคะอย่าให้แห้งนะ ถ้าแห้งปั๊บมันจะเล่นไม่ได้นะคะ คราวนี้แดงบ้าง เอาม่วงมาตัดมั่งนะคะ เขียวมั่งสิ เห็นไหมพุ่งมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าน้ำเยอะ แล้วสีบางเฉดก็มีผลเหมือนกัน สีบางเฉดจะมีความพุ่งไม่เหมือนกัน เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ให้ดูระหว่างการที่สีแต่ละสีเนี่ยพุ่งเป็นยังไงนะคะ แดงกับเหลือง ม่วงกับเหลือง แล้วก็ยังมาเจอเขียวอีกนะคะ ใช้ตอนไหนได้บ้างนะคะ ลองตัวอย่างเนาะ เช่นเราวาดกิ่งไม้ กิ่งดอกไม้อันนึง แล้วก็ใส่สีน้ำตาลเข้าไป แทรกเข้าไป เห็นไหมคะ วิ่งเลือน เห็นไหมเอ่ยเล็กไปไหมคะ ลองดูชิ้นใหญ่ๆหน่อยละกันสมมติในกิ่งไม้เห็นชัดละ กิ่งไม้นะคะ กิ่งดอกไม้อะไรใหญ่ๆซูมเข้าไปไงคะ แล้วคราวนี้ใส่สีน้ำตาลเข้าไป ตรงขอบบ้าง แล้วปล่อยให้สีมันวิ่งผสมกัน อย่าไปคนมันค่ะ แต่สีที่ใส่ที่2เนี่ยเฉดที่1สมมติว่าเราใส่สีเขียวไปแล้วเนี่ยน้ำระดับ coffee สีอันต่อไปที่ใช้ไม่ควรจะ อ่อนหรือใสกว่านะคะ ไม่งั้นแล้วมันจะเป็นการไปชะของเดิมแบบนี้ มันดูเหมือนเป็นเวลาลายสีเห็นไหมคะ ฉะนั้นควรจะเข้มกว่า ลองอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ระดับ Tea Coffee นะคะ อันต่อมาควรจะเป็น Milk ถ้าแห้งแล้วทำไม่ได้นะคะ แล้วเวลามันพุ่งออกไปเนี่ย เสร็จชิ้นงานแล้วมันจะดูมีมิติน่าสนใจ แล้วดูสวยด้วย ดูงานมีอะไรนะคะ ถ้าเราปล่อยให้มันแห้งจะเกิดอะไรขึ้น นี่ต้องนานนิดนึง นี่แห้งอย่างเอ่ย ถ้าปล่อยให้แห้งเนี่ย แล้วเรามาทำ ยังไม่แห้งนะคะ ระหว่างนั้นเรามาดูสีที่มันกำลังพุ่งออกดีกว่า มันจะพุ่งตามแนวน้ำและแนวกระดาษนะคะ ถ้ายังพุ่งแนวนอนเราควรจะตั้งกระดาษ ตั้งนี้นี่กำลัง วางเฉียงๆนะคะ มันก็จะเทลงมา โอเค คราวนี้เริ่มแห้งละ เริ่มหมาดแล้วนะคะ ถ้าเราเอาสีตองไปตอนนี้ สังเกตว่ามันจะแค่เลือนๆเข้าไปนิดเดียว จะไม่ได้ฟุ้งมากขนาดนี้นะคะ ซึ่งมันเหมาะกับ บางอย่างที่เราต้องการแค่ฟุ้งอ่อนๆ หรือว่าอาจจะไม่ต้องการฟุ้งเลยต้องการขอบคมนะคะ แต่เกิดต้องการฟุ้งเยอะๆต้องลงตอนที่น้ำเปียกๆ แล้วก็ทั้งสองอันเนี่ย จะต้องเข้าใจระดับว่าสิ่งที่ลงอันแรกไปแล้วเนี่ยมันมีน้ำอยู่แล้ว ถ้าเรายังเอาน้ำเท่ากันหรือน้อยกว่านะคะ ลงไปเนี่ยมันเท่ากับไปเติมน้ำในชิ้นงาน มันก็จะอาการเขาเรียกว่าเหมือน ไม่ดู overflow อะค่ะ น้ำเยอะมาก แล้ว สีที่ลงไปใหม่ ก็น้ำเยอะเช่นกัน มันก็จะนอง นองแล้วมันก็จะไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไปเบรกสีด้วยการที่ อาจจะเป็น dry เลยก็ได้นะคะ ระดับครีมหรือ butter เลยทีเดียว อันนี้เป็น butter ดูนะ เบรกสีนะคะ เห็นไหมเอ่ย ถ้าลงจังหวะดีๆเนี่ย สีมันจะไม่ค่อยฟุ้ง นะคะ ลองดูนะคะ หลายๆแบบเลย และวิธีในการสร้างมิติภาพให้ภาพเราน่าสนใจ นอกจากตัวนี้แล้วยังมีการดีดเกลือนะคะ แต่ว่าชิ้นงานของเราเนี่ยจะต้องเปียกนะคะ สร้าง background ต้องหมาดๆมีน้ำถ้าแห้งไปแล้วโรยไปไม่เกิดเอฟเฟกต์นะคะ เกลือนี่ก็เกลือซองละบาทอะค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูตรงไหนทำได้บ้างอะตรงนี้ ดูซิ ส่องดูค่ะว่าถ้าเกิดมันยังมีเงาเงาเนี่ยลง มันจะดูดนะ แต่ถ้าเกิดมัน มองไปแล้วเนี่ยน้ำนองเต็มตลิ่งเลยเนี่ย ลงไปมันก็จะไม่ค่อยเกิดเอฟเฟกต์เท่าไหร่ ต้องหมาดๆชื้นๆ ตรงนี้แห้ง ลงไปแล้วไม่เกิดอะไร เห็นไหมคะ ตรงนี้หมาดๆลงแล้วรอดูเอฟเฟกต์ของมันนะคะ มันจะพุ่งออกไป นอกจากแบบนี้แล้วยังมีการหยดน้ำนะคะ หรือดีดน้ำสร้างให้มันเกิดเหมือน ถูกชะออกไปนะคะ สร้าง feeling งาน พอแห้งปุ๊บมันจะเป็นดวงดวง หรือเช่นเดียวกันก็คือเช่นดีดน้ำมันจะเป็นรอยดีดนะคะทำตอนไหนทำตอนน้ำนองไม่ได้ค่ะทำตอนแห้งผลเห็นน้อยมากเลย อาจจะไม่เห็นด้วยซ้ำเลยนะคะ ต้องทำตอนที่มันหมาดๆเช่นเดียวกัน มันจะเกิดเป็นดวงๆนะคะ ตัวอย่าง สมมุติว่า ฝั่งนี้เปียกมากนะคะ นองๆ ฝั่งนี้เริ่มแห้งแล้วนะคะ ลองดูจังหวะในการลงนะคะ สังเกตเห็นไหมเอ่ยว่ามันจะวับๆอยู่ เห็นไหมคะวับๆวับๆนะคะ ตรงไหนมีน้ำที่นั่นก็จะมีเงาสะท้อน ถ้าเงาเยอะๆนี่คือแสดงว่ามันยังเปียกอยู่ ข้างบนเริ่มเอฟเฟกต์แล้ว ยิ่งสีเข้มเท่าไหร่ยิ่งสวยด้วยนะคะเนี่ย ถ้าเราลงตอนนี้นะดีดน้ำนะตอนนี้นะคะ ที่จุดนี้น้ำมันจะยิ่งเยอะเกินไป แต่เขาจะอีกเทคนิคในการดีดให้น้ำมันกระจาย หรือบางคนใช้ตอนเด็กคือการเป่าให้สีมันกระจายนั่นเองนะคะ ตอนนี้ น้ำที่ดีดไปเริ่มไปแสดงผลที่ข้างบนนิดหน่อยแล้วนะคะ แต่มันจะไม่ค่อยเห็นชัด ฉะนั้นงานต้องแห้งกว่านี้นะคะ เราจะพัดช่วยพัดนิดนึง อุปกรณ์สำคัญในการเรียนสีน้ำบางทีก็ต้องพกนะคือพัดลมค่ะ เพื่อให้งานมันแห้งไวๆ บางทีเรารอไม่ไหวรอนานเกินไปกว่ามันจะแห้งนะคะโดยเฉพาะกระดาษแพงๆรุ่นที่มันดีๆเนี่ย300 ปอนด์เนี่ยค่ะ มันจะแห้งช้ามาก แล้วบางทีเราต้องต่องานเลยเนี่ย เราพัดลมไปช่วยตั้งก็จะได้นะคะ ตอนนี้มันเอียงลงมาละโอเค เริ่มหมาดแล้วนะคะ สังเกตขอบ เริ่มแห้งแล้วนะคะ เริ่มแห้งแล้วแสดงว่าชิ้นงานข้างในก็จะเริ่มหมาดละ คราวนี้ลองดีดน้ำดู ถ้าลงแบบตอนนี้ไปเลยมันจะดวงใหญ่มากให้ดีดเคาะนิดนึงนะคะ แล้วก็ ดีดแรงๆ เห็นไหมเอ่ยว่ามันจะเกิดเป็นจุดๆๆขึ้นมาเป็นดวงๆ มันจะค่อยๆกระจายออก นะคะ จะสวยงามมากๆเลย ใช้ในการสร้าง background หรือแม้กระทั่งสร้าง อารมณ์ภาพ ในการวาดนะคะ ในพื้นที่ที่ มี พื้นที่ชัดเจนพอสมควร ถ้าสร้างเส้นเล็กๆบางทีอาจจะไม่เห็นนะคะ ต้องมีพื้นที่ชัดเจนอาจจะสวยมากเลยนะคะ โอเค exercise ต่อไปนะคะ จะเป็น exercise การทำเป็น flat wash อีกประเภทหนึ่งคือเหมือนเป็นสะบัด เมื่อกี้ดีดแล้วเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นน้ำเปล่า คราวนี้นะคะ เราใช้เป็นน้ำเป็น wet เลย ระดับน้ำเป็น tea น่าจะอ่อนไปแต่ผสมผสมได้เป็น coffee ก็ได้ค่ะ แล้วใช้เคาะเอานะคะ เพื่อให้เกิด เป็นจุดๆๆที่ชิ้นงาน มาเป็นสีแดงบ้าง สะบัดสีนั่นเอง ลองเขียวมั่ง เคาะเข้าไปนะคะ อันนี้สีที่มันอยู่ข้างนอกกระดาษที่มันแห้งก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งคือเป็น wet on dry แต่ตรงที่มันเปียกอยู่แล้วก็จะเป็น wet นะคะ wet เจอ wet ไปมันก็จะฟุ้งแบบนี้ ถ้าเกิดไม่อยากให้ชิ้นงานเราโดน แล้วก็อาจจะมีการ cover ชิ้นงานด้วยเอาอะไรมาบังไว้ก่อนนะคะ หรือเอาตัว masking tape เนี่ยมาปิด ถ้ามันไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ใหญ่มากแล้วก็อาจจะใช้เป็น กระดาษบังไว้ก่อน แล้วค่อยเคาะนะคะ ก็จะช่วยชิ้นงานให้เราไม่เกิดโดนสีพวกเนี้ยกินเข้าไปในชิ้นงานได้เหมือนกันนะคะ หรือบางคนก็สะบัดก่อนแล้วค่อยทำอยู่ที่ว่าภาพที่เราเสร็จออกมาแล้วอยากให้เป็นแบบไหนนะคะ ส่วนถ้าเป็นเกลือที่เราดีดไปเนี่ยโรยไว้เนี่ยต้องรอแห้งก่อน ถ้าไม่แห้งเนี่ยเราไปเคาะเนี่ยเราไปถูมันจะเป็นรอยขูดนะคะ ต้องรอแห้งแล้วเคาะออก มันจะเริ่มเป็นดวงๆแล้วเห็นไหมเอ่ย ไปลอง test ดูนะคะ ลองวิธีหลายวิธีก็ได้ สีน้ำเนี่ยเล่นยิ่งเล่นยิ่งสนุกค่ะ แล้วก็ยิ่งมาลุ้นกันว่าตกลงมันได้อย่างที่เราคิดไหม ถ้าไม่ได้เนี่ยเพราะอะไร คราวหน้าเราจะได้จำได้ค่ะว่า เนี่ยโอ้ยใส่น้ำไปปั๊บ แม่มันเลือนสวยดีจังเลยมัน blend ที่ ดูมีอะไรมากเลยเขียว ส้มแล้วมีน้ำมาเลือนเนี่ยนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นแดงตัดเขียว มันจะออกเป็นชมพูละเลื่อนะคะ เขียวกับน้ำตาลแล้วก็ มีน้ำนิดนึง น้ำมันจะละลายสีเขียวออกไป แล้วเกิดเป็นเส้นสายให้ดูเหมือนธรรมชาติมากขึ้นนะคะ เรามาลองดูค่ะวิธีนี้สนุกมากทีเดียวค่ะ